ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องอยู่ตามธรรมชาติป่าเขาคือเก่าแล้วครับมื้อนี้พามาเบิ่งว่านเนาะครับเป็นว่านที่บ่ค่อยได้ยินชื่อเพิ่นปานใดครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับในวงการว่านบ้านเฮาก็บ่ค่อยพบเจอคนนำมาเล่นปานใดครับผมจึงอยากเฮ็ดให้เป็นคลิปได้ศึกษาร่วมกันครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับนี่ก็คือในลักษณะของว่านงูกวักครับก็คือมีบันทึกไว้ในตำราเล่มที่10ของไทยเฮาเนาะครับก็คือมีชื่อว่า ว่านกับคุณลักษณะของอาจารย์เลื่อนครับเพิ่นได้บันทึกไว้ บันทึกรวบรวมไว้ให้เฮาได้ศึกษา ร่วมกันเนาะครับ ครับ ถ้าพี่น้องท่านใด ที่เคยนำไปใส่ในคุณประโยชน์ที่มีบันทึกไว้ในตำราครับที่ตรงกับ ที่มีบันทึกไว้ในตำราก็ซอยคอมเมนต์บอกเพื่อได้ศึกษาร่วมกัน ใน คุณประโยชน์ของเพิ่นครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ หลายๆท่านหรือว่าตัวผมเองนะครับสิได้ศึกษาต่อไปเนาะครับ ครับเฮาก็มาเบิ่งลักษณะของเพิ่นครับที่มีบันทึกไว้ในตำราเนาะครับ ก็คือ ว่านงูกวักครับเพิ่นก็ได้เปรียบเทียบไว้กับคล้ายกับ กระแตไต่ไม้ครับก็คือเฟิร์นกระแตไต่ไม้เนาะครับหลายท่านก็คงสิรู้จักกันดีครับสำหรับกระแตไต่ไม้ครับ ก็คือในลักษณะของเพิ่นก็คือเปรียบไว้ เป็นเฟิร์นครับก็คือเป็นเฟิร์นเกาะตามต้นไม้หรือว่าตามหน้าผาหินต่างๆเนาะครับ มีลักษณะคล้ายกันกับกระแตไต่ไม้ครับแต่ว่าสิมีขนาดย่อมกว่าเนาะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าต้องมีขนาดเล็กกว่ากระแตไต่ไม้ครับ ซึ่งถ้าเราเบิ่งลักษณะของเพิ่นครับส่วนต่างๆก็คือมีลักษณะเดียวกันครับกับกระแตไต่ไม้เนาะครับแต่ว่าขนาดของเพิ่นสิมีขนาดเล็กกว่าแบบเห็นได้ชัดครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับนี่ก็คือในลักษณะใบของเพิ่นครับด้านหน้าใบของเพิ่นก็เป็นสีเขียวครับ แต่ว่าส่วนท้องใบของเพิ่นครับเพิ่นสิมีลักษณะเป็นจุดครับเป็นจุดทั่วไปตามท้องใบของเพิ่นเนาะครับเป็นจุดกระจัดกระจายครับบ่เป็นแถวหรือว่าบ่เป็นแนวครับบ่เป็นระเบียบต่างๆเนาะครับ พี่น้องก็คงสิเห็นในลักษณะจุด เม็ดเล็กๆครับกระจัดกระจายอยู่ตามท้องใบของเพิ่นเนาะครับ ครับนี่ก็คือในลักษณะที่ตำราเพิ่นได้เปรียบเทียบไว้ครับก็คือต้องมีจุดเนาะครับตามบริเวณท้องใบของเพิ่นครับ ช่วงใบของเพิ่นที่แก่โตลงไปครับอาจ ท้องใบของเพิ่นครับที่เป็นจุดเม็ดเล็กๆเนาะครับขนเพิ่นอาจสิร่วงโรยลงไปแต่ว่าสิมีจุด ให้เราเห็นได้คือเก่าครับสำหรับท้องใบของเพิ่นเนาะครับสิเป็นจุด ที่ฝังเข้าไปในเนื้อใบของเพิ่นครับอย่างเห็นได้ชัดเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะใบต่างๆของเพิ่นครับพี่น้องก็คงสิได้เห็นลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นไปแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งลักษณะหัวของเพิ่นครับว่าเพิ่นเป็นลักษณะใดเนาะครับ ครับสำหรับหัวของเพิ่นครับเพิ่นก็มีขนาดที่เล็กแบนกว่ากระแตไต่ไม้เนาะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆครับเราสิพบเจอขนอยู่บริเวณ หัวของเพิ่นครับหรือว่าเงาของเพิ่นนั่นเองเนาะครับแต่ว่าขนของเพิ่นสิมีการร่วงเร็วกว่ากระแตไต่ไม้ครับ จะเหลือแต่เป็นเกล็ดดำๆครับอยู่บริเวณเงาหรือว่าอยู่บริเวณหัวของเพิ่นเนาะครับ ก็เบิ่งลักษณะก็มีลักษณะที่คล้ายกันกับงูครับเพิ่นเลยได้เปรียบเทียบไว้เป็นว่านงูกวักเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวหรือว่าเงาของเพิ่นครับก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันครับกับกระแตไต่ไม้เนาะครับ แต่ว่าหัวของเพิ่นสิมี ขนที่ร่วงหลุดออกได้ง่ายครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ถ้าพี่น้องขึ้นป่าขึ้นเขาครับก็สามารถพบเจอเพิ่นได้เนาะครับเฮาส่วนมากก็สิพบเจอได้อยู่ตามป่าดิบชื้นครับหรือว่าตามภูเขาต่างๆเนาะครับอยู่บริเวณหินผาครับสำหรับว่านชนิดนี้เพิ่นมักเกิดเนาะครับครับนี่ก็คือขนที่ ได้ร่วงหล่นลงไปเนาะครับอยู่บริเวณท้องใบของเพิ่นครับแต่ว่าเฮาสิยังสังเกตเห็นจุดขนาดเล็กครับอยู่บริเวณใต้ท้องใบของเพิ่นได้คือเก่าเนาะครับ ก็ถือว่าลักษณะ เพิ่นก็มีลักษณะที่ตรงกับตำราที่ได้เปรียบเทียบไว้ครับนี่ก็คือ เถา หัวที่เพิ่นขึ้นอยู่บริเวณตามต้นไม้ครับก็มีลักษณะในลักษณะเดียวกันเนาะครับ ส่วนหัวของเพิ่นที่มีขนาดแก่จัดครับที่มีขนาดแก่ขึ้นมาเนาะครับก็สิมีลักษณะ ในลักษณะแบบนี้ครับก็คือเป็นลักษณะแบนแล้วก็ขนอาจสิร่วงหลุดลงไปเนาะครับเฮาสิเห็นจุดเป็นกะครับอยู่บริเวณผิวหัวของเพิ่นครับอย่างเห็นได้ชัดเนาะครับ มีลักษณะขนาดที่ยาวพอสมควรครับก็ ถ้ามองผิวเผินก็คล้ายกันกับ โถงูก็ได้ครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับส่วนสรรพคุณทางด้านสมุนไพรของเพิ่นครับที่มีบันทึกไว้ในตำราครับก็คือเหงาหรือว่าหัวของเพิ่นครับเพิ่นสินำไปปรุงเป็นยาครับเป็นยาแก้ ทางด้านโรคนิ่วครับหรือว่า เพื่อนำไปขับปัสสาวะครับสำหรับผู้ที่เป็นปัสสาวะกระปิดกระปอยครับเป็นปัสสาวะพิการเนาะครับหรือว่านำไปใส่เกี่ยวกับการขับฤดูขาวในสตรีครับ แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางด้านแก้โรคเบาหวานได้นำเนาะครับสำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรของเพิ่นครับ หรือว่าเฮาสินำเอาใบของเพิ่นละครับนำมาตำให้ละเอียดเนาะครับแล้วก็นำมาพอกแผลบริเวณที่เป็นแผล ที่เป็นเนื้อลายครับหรือว่าแผลเปื่อยผุพองเนาะครับ เฮ็ดให้แผลของเฮาได้หายเร็วขึ้นไปเนาะครับนี่ก็คือสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่มีบันทึกไว้ในตำรา ให้เฮาได้ศึกษาเนาะครับส่วนสรรพคุณ ทางด้านความเชื่อครับก็บ่มีบันทึกไว้ในตำรา อิหยังเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะครับสำหรับคุณความเชื่อของเพิ่นครับ ส่วนสำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรครับถ้าพี่น้องท่านใดสินำไปใช้ก็ควรปรึกษาแพทย์แผนไทยครับหรือว่าศึกษาเรียนรู้ให้แน่ชัดครับในการใช้สมุนไพรเพื่อสุขภาพร่างกายของเราเองครับบ่ควรนำไปใช้โดยที่เรารู้จักเพียงเล็กน้อยนะครับ ผมก็แค่นำเอาที่มีบันทึกไว้ในตำราครับมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะครับว่าเพิ่นมีสรรพคุณทางด้านใดแน่ครับสำหรับว่านชนิดต่างๆครับ ก็ถือว่าเราศึกษาไปรวมกันไปเรื่อยๆครับครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปคือเก่าแล้วครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ